สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการ ติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะมาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะมัดรวมวันที่ยี่สิบเดือนสี่เดือนเมษายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะสำหรับผลฮานอยมัดรวมของวันที่ สิบเก้าวันศุกร์จ้า สำหรับวันศุกร์ วันศุกร์วันที่สิบเก้าน้อยมัดรวมให้ไปที่เด่นหนึ่งหก วิ่งรูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจแปดสองหกจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับหกสองจ้าอันนี้คือตัวเน้นเต็มเต็ม บนเฉพาะกิจจ้าเด่นหกวิ่งรูดหกมา สองตัวหลังเฉพาะกิจสองสามสุดกันของเฮามีสองแต่ว่าจับคู่พลาดไปจ้าหนึ่งสองสองเจ็ดสองแปดสองห้ามาสองสามหลังเฉพาะกิจโอ สำหรับ รอบพิเศษจ้าแปดแปดสองแปดสองจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับสองแปด มาตัวที่แอดจอยเน้นให้อีกต่างหากจ้า อยู่ในชุดกัน สำหรับสองตัวหลังพิเศษจ้าเจ็ดเจ็ดอ่าเจ็ดเจ็ดเมื่อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอย่างที่เคยอธิบายไปเราจะว่าติดเบิ้ลแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดตัวเดิมของวันที่สิบแปด วันที่สิบเก้าก็ติดเบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดกันเบิ้ลไว้ให้แปดแปดเจ็ดเจ็ดมาเต็มเต็มจ้าพิเศษ ล่างเจ็ดเจ็ดจากตัวที่แอดจอยเน้นให้อีกต่างหากจ้าเมื่อนี้โอ้โหเข้าแต่ตัวเน้นอย่างเดียวเลย สำหรับ พิเศษนี่ถือว่าปังเด้งบนล่างจ้ะ รอบปกติห้าเก้าสอง ห้าเก้าสองของเฮาชุดกันผ่านไปเนาะบ่มีเก้าสองสองเก้าเนาะจ้ะสองตัวล่างปกติสามแปดผ่านไป สำหรับรอบ วี ไอ พี จ้ะศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดจับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้าสำหรับ วี ไอ พี มาตรงๆแต่ว่าไอ้จอยเน้นผิดตัวด้วยจ้ะสำหรับ วี ไอ พี เด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมา เน้นหนึ่งหกกับหนึ่งแปดมาหนึ่งเจ็ดอืมพลาดนิดเดียว สำหรับตัวเน้น สำหรับรอบอ่าสองตัวล่างรอบ วี ไอ พี จะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสุดกันสุดเด่นของเฮาบ่มีศูนย์หนึ่งเนาะจับคู่พลาดไปจากเขาเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่ง โอ้โหเกือบเด้งบนล่างอีกสำหรับ วี ไอ พี บ่มีศูนย์หนึ่งเนาะสำหรับสุดสามตัวมื้อนี้ติดเบิ้ล เจ็ดเจ็ดแปดแปดเบิ้ลแปดแปดของเฮานี่คือมา เบิ้ลหน้าของรอบ วี อาร์ ของรอบพิเศษเนาะ จับสามตัวให้ หกแปดแปดจ้ะพอติดเบิ้ลจับเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลขหามให้เขามาแปดแปดสองให้หกแปดแปดมาแปดแปดสอง อ่าโอเคนอกจากสำหรับผลสรุปฮานอยของเมื่อวานตามนี้เลยจะสำหรับสูตรมัดรวมของเฮามื้อนี้ เข้าสามน้อยจ้าเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี พลาดไปแค่น้อยเดียวรอบปกติมื้อนี้อ่ะสิเข้าสี่น้อยแล้วจ้ะ อ่าโอเคมื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยสูตรมัดรวมของวันที่ยี่สิบ สำหรับมัดรวมนี่คือแอดจอยให้สี่น้อยโดยจะเด้อเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี หมักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี อันนี้ก็ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ให้ไปที่เด่น อ่าเจ็ดกับสามวิ่งลูด โอ้ฮานอยมัดรวมของแอดจอยมื้อนี้ก็ติดเบิ้ลคือกันอีกเด้อจ้ะโอ้ฮานอยช่วงนี้คำนวณติดแต่เบิ้ลอย่างเดียวเลย อืมถ้าติดเบิ้ลหนักก็ จับคู่ยากเพราะว่าหาตัวจับคู่บ่มี สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่ไปที่เจ็ดสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เด่นสามวิ่งรูดสามโอ้เขียน เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดนี่เขียนผิดเส้นเนาะจ้ะ สามมีสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สำหรับอ่ะ ฮานอยมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลโอ้โห มื้อนี้สำหรับสายเบิ้ลเด้อจะเด้อสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ลก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะสายเบิ้ลจ้ะมื้อนี้แอดจอยติดเบิ้ลอยู่ที่เจ็ดเจ็ดเมื่อวานนี่เจ็ดเจ็ดมาแล้วเนาะจ้ะติดเบิ้ลอยู่ที่เจ็ดเจ็ด หกหก ห้าห้าสี่สี่เจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าสี่สี่แอดสำหรับสายเบิ้ลแอดจอยขอให้สองตัวพอจะหกหกสี่สี่ เจ็ดเจ็ดห้าห้าหกหกสี่สี่อ่ะเอาก็กันให้แค่หกหกกับสี่สี่จ้ะสำหรับ สุดกันจานหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสี่ ตามด้วยหนึ่งเจ็ด อ่าสามตัวจับจากไหนเนาะจ้ะพี่น้องแนวทางติดเบิ้ลขนาดนี้ สามตัวจ้าหกสามหก เจ็ดสี่สี่ หนึ่งเจ็ดห้า สามเจ็ดหก นี่คือสูตรสามตัวบนจ้ะสำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวเขาเน้นไปที่สามเจ็ดหกกับ เจ็ดสี่สี่ กันหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเน้นไปที่ หนึ่งห้าหนึ่งสี่ สามหก สามเจ็ด เบิ้ล แอดจอยกันหายแค่สองคู่นะจะสำหรับเลขเบิ้ลหกหกกับสี่สี่ขอเน้นไปที่เบิ้ลสี่สี่ละกันจ้า เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดเน้นไปที่ เจ็ดหก เจ็ดห้า เห็นกันอยู่เนาะ สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดกาจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละค่ะนอกจากเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังคอยตามจ้าหามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันนอกจากขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า